ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูต้นกล้านะครับ ของข้าว มะลิดำนะครับกข83นะครับ หรือว่าหนองคาย62นะครับนี่ครับ ที่ผมทำการ เพาะไว้นะครับ ปีนี้ก็เพาะแบบ หนานผักนะครับ นี่ครับอายุ7 วันนะครับ อันนี้อายุ7 วันนะครับ นี่ก็เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งครับก็จะเอาไปปักดำครับ ตอนนี้ก็ น้ำก็ไม่มีนะครับเลยครับ ที่แรกว่าจะปักดำตรง คลองนี้ครับ ที่เปลี่ยนที่นามา ทำการปลูก อะไรนะ น้อยนานะครับ นี่ พอดีฝนไม่ตกน้ำไม่มีครับไม่รู้จะได้ปักดำหรือเปล่านะครับ ก็เลยพา พี่ๆน้องๆ ทุกท่านนะครับมาดู นี่นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ข้าวเจ้านะครับพันธุ์ข้าวเจ้าดำนะครับ ที่พัฒนาพันธุ์โดย อะไรนะ ศูนย์ข้าวหนองคายนะครับ เรียก ได้รับการขึ้นทะเบียน จากกรมการข้าวนะครับ เป็นข้าวที่ สามารถ เป็นข้าวไม่ไวแสงนะครับเป็นข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงนะครับ ทำได้ทั้งนาปีนาปังนะครับ ปีที่แล้วก็ ผมก็ทำไปนะครับแต่ทำไม่เยอะนะครับ ปีนี้ก็เลยจะมาปักดำไว้ เป็นสายพันธุ์ต่อไปครับแต่ ก็ทำได้ไม่เยอะครับที่นามีไม่เยอะนะครับ ปีนี้ก็น่าจะขยายได้มากกว่าเดิมครับ เดี๋ยวจะทำการ ปลูก ลงในถุงดำไว้ด้วยนะครับนี่ครับ ก็ประมาณ เพาะไว้นี่ก็ประมาณสัก2น่าจะประมาณ3 ตารางเมตรนะครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาดูแค่นี้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ